Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. จะไม่หนึ่งก็บอกลอง
To you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ชัยยุชัยยุชัยยุขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ตอนนี้ก็เป่าเทียนไปเรียบร้อย ก็พี่น้องเรามาร่วม
เอาให้แม่
น้องนะก็
เอา หาเนี่ยมาตัดบาทนี่
ผูกก็ต่อแขนรุ่นเอาคนอันนี้นะครับเนาะ
นี่พ่อใหญ่ไพ่ครับ นี่ลิขิตลิขิตหันหน้ามาที่ลิขิต นี่พ่อใหญ่เสย อันนี้
บ่หัน
ไว้ หันมา นี่คุณนายนวล
แขน
นี่แม่
แขนอยู่
ปีนี้ปี 2567แล้วก็เครื่องเสียงครับเครื่องเสียง
พูดใส่ไมค์เลยครับ พูดใส่ไมค์เลยครับ สวัสดีครับ ก็มา
สำหรับปีนี้
birthday นะครับประจำทุกปีนะครับท่าน ผู้ใหญ่สู่ของเรานะใช้บริการ กัลยาซาวนะฮะเล็กๆนะฮะ พอได้มาร้องเพลงกัน แล้วก็มา birthday กับน้องก็ด้วยนะครับ
พ่อใหญ่
ก็
เอง
ทุกปีนะครับจะมาจัดให้นะครับทาง
มันไม่หุงมันไม่หุง
ขอกันมาซอยนะครับเนาะบ่เป็นจ้างเดี๋ยวว่าจ้างเถอะ ก็หนูจักกันนะครับเนาะ อันนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับทางด้านเจ้าภาพเฮา แล้วก็ขอให้เจ้าภาพตัวจริงเพิ่นนะครับเพิ่นจัดวันเกิดเพิ่นวันนี้ก็อายุก็คงจีครบ
ตัด
รอบแต่ละปีนะครับเนาะ
25
ก็ขอให้ พลามัยแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขความเจริญอย่าสหาปีเต็มเนาะ โอเคโอ้ ถือว่า อันนี้เอ้าบ่เป็นเจ้าของโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวจังได๋ผมสิว่า ผูกแขนให้ นะครับ เบิร์ดเดย์บวกเพิ่นคือกันนะครับเนาะ เครื่องเสียงเราก็จะเปิดเพลงให้พ่อใหญ่เสยเอาจักเพลงก่อน เพื่อลองถ่ายก่อนอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาทำโปกเข้าไปเป็นคือเก่ากันเด้อครับเพราะมันสาวหัน
โอ้ครับผมเดี๋ยวที่จะ
ยำถือก็ค่ายออกวะ
เออยำถือก็ค่ายออก
<laughs> ยำถือก็ค่ายออกติล่ะ
ยำถือก็ค่ายออกตัว
นี่ตัวนี้ออก
ครับก็บ่แม่นตาจัดเจ้าของวันเกิดนะครับเนาะก็ขอให้ผู้ปกครองนะครับหรือพ่อแม่ของเพิ่นนะครับอ้ายน้องเพิ่นทุกคนก็จงมีความสุขความเจริญนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ นายกเปลี่ยนสองท่าน <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับเรียนจังได๋ก็คือเก่าละประเทศไทยเฮาก็อย่าไปบอกมันการเมืองเถอะเอาความสุขความเจริญต่อไปทางหน้านี่
นี่ตัวนี้ใหญ่นี่
หากินบ่แม่นนำกัน <laughs> นี่นะ หวังแต่เงินดิจิตอลนี่ล่ะผู้ใดก็ได้
เศร้าแล้วดิจิตอล
แต่ว่าดิจิตอลนี่ผิดหวังแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันชัดเจนเนาะอ่ะเอากลมลงเป็น
หนึ่งสองสาม
ต่อนะครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดจะคนอยู่นี่หนึ่งสองสามครบพอดีเอาใส่จะก่อนแหมครบจะก่อนเขาก็จังปาดใส่กระไดดอกเขาต้องพาซีไปเลยตัวเขามันว่าแนวคนบ่เคยปาดกันเนี่ย
แม่เคยนี่ของไผแม่
อย่าเฝ้า
ของเจ้าของของเจ้าของวันเกิด
สามสี่ห้าหก
โลกเดียวได้ให้หายวันเว ลองเสียงเพลงไปบนโลก
ใส่นี่ดิล่ะใส่ตัวนี้มาหน่อยนี่
จงแซ่ สู่พระทงดงดอน
ว้าย
สมถึงทอง
เฮ้ย โอ้ย เบิ่งหน้าคอยแน่บัดนี้
ฟ้า
มาเด้อมาเด้อมาเอามาเอา
องค์ใดทุกใจเงียบเหงา